สี่ คุณสมบัติที่ Customer Service ควรจะต้องมีนะคะ ข้อที่ หนึ่ง attitude ค่ะ ทัศนคติที่ดีจะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุข และทำให้ผู้ที่ได้รับบริการก็มีความสุขตามไปด้วยนะคะ สอง ความรู้ค่ะ ถ้าคุณมีแต่ทัศนคติที่ดี พูดจาดี หน้าตาดี ทำอะไรดีไปหมด แต่ไม่มีความรู้อะไรเลย ถามอะไรก็ตอบไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ สาม ทักษะค่ะ skill นี่คือสิ่งที่ต้องพัฒนา อย่างเช่น ทักษะในการสื่อสารนะคะ ทักษะในการมีมนุษยสัมพันธ์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้านั้นดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ และ สี่ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้ข้อไหนเลยก็คือบุคลิกภาพค่ะ หรือ personality นั่นเอง ต้องเป็นบุคลิกในเชิงบวกนะคะ บุคลิกที่เป็นมิตร บุคลิกที่ดูกระตือรือร้นที่จะให้การบริการ และมีบุคลิกที่อยากจะเป็นผู้ให้ดูแล้วแบบน่าเข้าใกล้ น่าเข้าหา อย่างนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ แล้วได้ผลยังไงมาบอกกันนะคะ